ครับมื้อนี้สิ เฮ็ดขัวไก่ใส่แกงร่อนครับ แกง แกงไว้ต้มเส้นร่อนครับ <coughs> บักพริก แห้งบักพริก สดใส่พร้อมกันพร้อม มันหอมๆครับ อ่าแล้วเราก็สิใส่ ตะไคร้ มีหัวหอม ใส่กระเทียมนิดหน่อยครับ ครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ดครับเสียบแกงไก่ ใส่เส้นร่อน วุ้นเส้นครับวุ้นเส้น แซ่บแท้นะครับมื้อนี้ ลงมือเฮ็ดเองเลยครับ ไม่ต้องตำแหลกหรอกครับเฮ็ดโคโลเคเล่นั่นละ ใส่ ขัวให้มันหอมๆก่อนนะครับทีนี้ ใส่ปลาแดกลงไปเลยครับขัวใส่กันมันหอมๆให้ไก่มันสุกก่อนเรายังเติมน้ำครับ อ๋อจะ เอ้ยบ่เข้มดอก ผงนัวลงไป อีกจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อ้าว คนมัน ขัวหอมๆโอ้กลิ่นหอมแล้วครับ เออกูดลงไป ใส่น้ำใส่ยังไปกับบ่เข้มดอกใส่ปลาแดกลงไป โอ้หอม หัวมันสุกก่อนครับ นี่ข้างนอกลงไปจักหน่อย น้ำปลานิดนึง โอ้เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว แต่ละฝาหม้อปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยกันครับเดี๋ยวมัน เดี๋ยว ฝาหม้อก็ได้
ไปทางหลัง
ปิดไว้จัก ข้าวครับ ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยยังเปิดมาเมือง เตรียมเส้นมาใส่ เติมน้ำ เอาน้ำ น้ำล้างนี่ครับน้ำล้างอันนี้ใส่ครับ น้ำล้างครกครับนี่น้ำ น้ำล้างครกใส่ เปิดเบิ่งกันนะหอมบ่โอ้หอมครับครับ หอมห่วยๆครับ โอ้ยอาย ควันครับหอมครับก็ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วครับ เดี๋ยวให้มัน สุกจักหน่อยเฮาก็สิใส่หอมใส่ ผักอีตู้ลงไปครับ
ไก่ยังทันได้เปื่อย
ปิดปีกแก๊สรอบครับ เตรียม เส้นร้อนครับเส้นร้อน <laughs> วุ้นเส้นครับ มักเส้นใส่เส้นละลายก็แซ่บครับ เมนูวันนี้ ก่อนสิฮอดปีใหม่ เร่งไฟจักหน่อยครับ แก๊สก็สิเบิดโอ้ โอ้หอม หอมห่วยห่วยเลย หอมหอม ครับเป็นตาแซ่บว่า โอ้สุดยอด ใกล้แล้วใกล้ได้ที่แล้วครับ บบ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  อ้าวได้ที่แล้ว เดือดบบบบแล้วครับ กินไกลๆครับ โอ้มันจะกินสีสันครับ กินน้ำกันเด้อครับแซ่บๆมื้อนี้ แกงไก่ใส่เส้นร่อน
เอาปู
สนใจ
ปูปู
เฮียเต้ยผู้เบานำอ่ะ
ปูดู
อ้าวไหน โอ้สวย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 เออยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
เอาใส่ใส่ใส่ไหมดิ
ไม่เห็นว่าสนใจหน่อย
อืม
เออ
โอ้สวยเลยร้านใครเนี่ยร้านใครเนี่ย
ซ้ำไก่สุก
กินไก่กับปูวะกินไก่กับปูวะนี่
อ้าว
แกงไก่ใส่ร่อนนี่
เอานั่งนั่ง
แซ่บๆนี่ นั่งไม่เป็นหรอกเอ้าใส่ที่แล้วนั่นเอา คลุกไป
การไปไกลท่านเด็กเปื่อน
ครับ ไก่ยังบ่ทันได้ทีปานใดครับ
น้ำไปอีกเดี๋ยวเสร็จอีก
เอาน้ำมาเติมหน่อยหนึ่งครับน้ำหน่อยไป อยากสดน้ำครับ มักสดน้ำใส่น้ำอีกน้ำมันหน่อยไปครับ
ใส่ใส่เศษลงไป
ยายยายยาย
อะไรคะ
ยาไล่ยาไล่สนใจรถหลาน ดังลูกข่อยก็มี
สวยอะ
ดัง
โอ้ยสวยแล้วล่ะสวยแล้วล่ะ
ใส่ก็หลุด
ไปอ่างผู้นั้นเออไปอ่างผู้นี้หลาย
เวลาใส่ละได้เงยขึ้นไว้เนาะ
ตายตายมันมีดังด้วย
เมืองเวียเห็นบ่หอมๆพี่โอ้ยยั่วๆพี่
น้ำปี
พี่ไม่ได้หรอกย่าทำนี่
พี่
กูทำกับข้าวแล้วนะแค่เสร็จแล้ว
ครับขั้นตอนต่อไปก็สิใส่หอมใส่ ปิดฝาไว้แล้วก็สิใส่หอม
ให้มันเดือดอีกนะครับ
ใส่ ผักอีตู เลยก็สิใส่เส้นก็สิเสร็จครับก็สิกินกันแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ถ้าเดือดแล้ว
เอาให้แล้วเลยบ่
แล้วจักนาที
เอา เอา เฮ็ดให้มันแล้วขั้นตอนกันครับก่อน สิจากลากันก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อกดติดตามให้แหน่ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์นั่นล่ะ ช่องใหม่ครับเฮ็ดใหม่ พอมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับ หยุดก็บ่ได้กลับบ้านนำเพิ่นหรอกครับ ร่างกายบ่ค่อยดีปวดหลัง เดินทางไกลบ่ได้หมอบ่ให้เดินทางไกลครับ กระดูกทับเส้นกำลังรักษาอยู่ โอ้หอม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  เส้นลงไป ซอยกันเฮ็ดครับซอยกันเฮ็ดครับ สองตายาย <laughs> เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับ เฮ็ดพอกิน ครอบครัวมีสี่คนบ่เฮ็ดหลายครับ ตัวเล็กมันก็บ่กินนำ ลูกชายใหญ่กินเป็นอยู่ลูกชายน้อย พอสิไปทางไทยแหน่จักหน่อยอาหารไทย อาหารอีสานสิกินบ่เป็นปานใด อ้าวผักหอม กับ ผักอีตู่
จักนาที
โอ้หอมครับ
อือฮึ
นี่ผักอีตู่กับผักหอมครับลงไปบานหอมหอม อันสุดท้ายแล้ว ใส่ผักหลายแล้วครับโอ้น้ำสดน้ำแซ่บๆชิมมันก็ได้เป็นจั่งใด นัวบ่ อืม พอไปพอพอก็เติมอิหยัง ขาดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง บ่แซ่บใส่ผงนัวลงไปอีกอะมันแซ่บ <laughs> เออ ใส่หลายแซ่บหลายคั่นว่าเอาได้ที่แล้วว่ะ <laughs> เตรียมตักไปกินเด้อบัด ขอบคุณนะครับที่มารับชม ขอบคุณหลายๆครับเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเด้อกดติดตาม บอกกันต่อๆไปครับ
แล้ว
เพื่อกำลังใจกันให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณครับช่องเภาเต่าทองครับ